สี่วันเกิดรวยปังรวยปังเศรษฐีสามเท่า คลิปนี้เรามาเปิดไพ่ย้ำดวงชะตา ขอบารมีปู่ท้าวเวสสุวรรณปกปักคุ้มครองรักษา ขอให้ทุกท่านร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ฟังคลิปนี้จบร่ำรวยเป็นเศรษฐีเงินล้าน รวยรวยรวยปังปังปังต่อแต่นี้ไป คลิปนี้เรามาเปิดไพ่ย้ำดวงชะตาเป็นการเสี่ยงทาย ดูซิว่าสี่วันเกิดจะมีของท่านหรือไม่ คนเกิดวันแรกคนเกิดวันจันทร์ ดวงชะตาปังเป็นเศรษฐีเงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองทำอะไรมันก็ราบรื่นทำอะไรก็เป็นไปได้ด้วยดี ประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างที่ก้าวเข้ามาในชีวิตท่านจะผ่านพ้นเป็นไปได้ด้วยดี ทำอะไรก็จะสมหวังคู่ครองท่านจะหนุนนำดวงชะตาทำอะไรรวยปังรวยเฮงประสบความสำเร็จรวยรวยรวยนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านแล้วกำลังจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีขอให้ท่านรับสิ่งดีๆเข้าไป อำนวยสิ่งดีๆอย่ารับเรื่องร้ายๆเรื่องร้ายเราไม่เอานะครับเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นในโชคชะตาชีวิตสุขภาพร่างกายแข็งแรงพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดีๆความสุขความเจริญเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานก้ามข้ามก้าวกั้น นะครับเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งอำนาจบารมีวาสนาบำเหน็จบำนาญที่ท่านวาดฝันเอาไว้จะได้สมหวังดังใจหมาย ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจะเกิดขึ้นโดยไม่ทันรู้ตัว ไม่ทันตั้งตัวเลยเกิดขึ้นในโชคชะตาทำไมชะตาชีวิตถึงเป็นเช่นนี้ ทำอะไรจะเด็ดเดี่ยวเฮงรวยปัง ชีวิตมันเกินหน้าเกินตานะเนี่ยนะครับผมประสบความสำเร็จนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้น นะครับด้วยโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเกิดมาเป็นคนมีบุญบารมี ทำอะไรก็จะรวยจะปังจะประสบความสำเร็จรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายเกณฑ์ชะตาของท่านช่วงไปอนาคต จะมีการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีเพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องระแวดระวังต่อสู้ให้เป็นที่หนึ่ง อย่านะครับเขาเรียกว่าเหลิงระเริง ในทุกสิ่งทุกอย่าง หลงระเริงกับทุกสิ่งทุกอย่างและทำอะไรบางอย่างนะครับผมเขาเรียกว่าคิดหน้าไม่ถึงหลัง นะครับไม่คิดข้างหลังเลยนะครับทำแต่ข้างหน้าอย่างเดียวแล้วสุดท้ายจะเป็นยังไงเหลือแต่ตัวไม่มีข้าวจะกินจะลำบากไม่มีใครช่วยนะครับ คนเกิดวันพุธ คนเกิดวันพุธ ดวงชะตาตกตำแหน่งสมควรที่จะได้รับ การได้รับสิ่งที่คุณสมควรที่จะได้รับเกิดขึ้นในโชคชะตา อำนาจเงินทองบารมีวาสนา การช่วยเหลือจากผู้อื่นการบริจาคการชำระหนี้สิน สิ่งต่างๆท่านสมควรที่จะได้รับบุญกุศลวาสนากำลังจะมาหนุนนำมีการจัดการทางด้านเรื่องการงานการเงินโชคลาภ ตัวท่านกำลังจะเปลี่ยนแปลงในโชคชะตา สิ่งดีๆจะบังเกิด ดวงชะตามีการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี และท่านจะได้เป็นที่หนึ่งครับ อำนาจบารมีวาสนามีการเริ่มต้นของความเป็นเพื่อน เพื่อนฝูงจะนำพาโชคลาภ ดวงชะตาตกตำแหน่งที่ดี มีอารมณ์ความรู้สึกอ่อนไหว การได้รับการเชื้อเชิญเข้าสังคม ได้รับความรัก ความอบอุ่น ได้รับความสะดวกสบาย ได้ความได้รับความเมตตา ใครบางคนจะใจดีกับท่านเป็นพิเศษ เพศตรงข้ามเข้ามาหนุนนำดวงชะตา ดวงชะตาอยู่ในเกณฑ์จินตนาการที่สร้างสรรค์เป็นคนที่เรียนรู้อะไรเรียบง่าย ด้วยบุญกุศลวาสนาท่านตกตำแหน่งอำนาจ ท่านอาจจะต้องต่อสู้ประหัตประหารเพื่อได้อะไรมาบางอย่าง แต่ขอทำนายว่าดวงชะตาท่านจะพลิกผันเป็นเศรษฐีเงินล้าน ด้วยโชคชะตาตกตำแหน่ง เป็นคนที่เด็ดขาดจะได้รับข่าว ความยินดีความพอใจความสะดวกสบายมีสุขภาพที่ดี มีความสุขมีความพึงพอใจ ทั้งทางด้านเรื่องร่างกายและจิตใจ จะเป็นคนที่มีความสุขได้รับสิ่งต่างๆที่ท่านวาดฝันเอาไว้ ความสุขความเจริญจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน มี คนเกิดวันศุกร์ คนเกิดวันศุกร์ ความรักของคุณบริสุทธิ์ผุดผ่อง ดวงชะตาของคุณราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงใจของคุณช่างบริสุทธิ์ ความสุขความเจริญบังเกิด ดวงชะตาตกตำแหน่งสุขใส เจริญด้วยตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ช่วงชะตามีการต่อสู้กับคนรัก แย่งกันได้ดีเป็นเรื่องที่ดี ดวงชะตาปกปักคุ้มครองรักษากันและกัน ท่านยืนหยัดต่อสู้เพื่อคนที่ท่านรัก ดวงชะตาท่านตกตำแหน่งสดใสร่าเริง ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง มันมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในโชคชะตา การน่ารังเกียจ การไม่อยากคบ บางใครบางคนก็ต้องหลบหลีก ท่านไม่ควรปะทะหรือเข้าไปพูดจาใดทั้งสิ้น ควรที่จะไร้เสียง ไร้วี่แวว ไร้เงา บาดแผลที่เกิดขึ้น การลบหลู่ การภพภูมิ สิ่งต่างๆที่ผิดพลาด การเหน็บแนม การล้อเลียน การเยาะเย้ย สิ่งต่างๆ การที่สิ่งเหล่านี้เข้ามาในโชคชะตา ท่านควรที่จะต้องหลบหลีก ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในโชคชะตา ท่านหลบหลีกกับทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วท่านจะสมหวังดังใจหมาย ดวงชะตาของท่านมีเพื่อน อาจจะมีเพื่อนที่จริงใจ แต่โชคชะตามันก็อยู่กันได้ โดยไม่ราบรื่น ทุกสิ่งทุกอย่างท่านต้องเป็นตัวของตัวเอง ปกปักคุ้มครองรักษา อุบัติเหตุ อุบัติเหตุ เพศภัยกับปัญหาต่างๆ ท่านควรที่จะต้องระแวดระวัง เดินทางไปอาจจะตกหลุมรักใครบางคน โชคชะตาสดใสร่าเริงแจ่มใสเป็นเรื่องที่ดี ท่านควรที่จะต้องแจ่มใสร่าเริงเข้าไว้ เพราะว่าความผิดหวังอาจจะเข้ามาในช่วงชะตาชีวิต มีความเศร้าโศกเสียใจนอนไม่หลับ มัวแต่วิตกกังวล ความตึงเครียด คุกคามกับปัญหาต่างๆ เรื่องเหล่านั้นโยนมันทิ้งไปซะ ความสมปรารถนาจะได้รับความสนุกสนาน ความยินดี ความพอใจ ความสะดวกสบาย สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุข มีความพอใจ มีความแจ่มใสร่าคนเกิดวันเสาร์ ดวงชะตาตกตำแหน่งยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี ขอทำนายว่าท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองด้วยการยืนหยัด คุณธรรมเกิดขึ้นภายในจิตใจ ชี้โชคเกิดขึ้นทำนายฝัน สิ่งต่างๆท่านควรที่จะต้องสังเกตเครื่องรางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรางบอกเหตุเครื่องรางที่เข้ามา โชคลาภเงินทองวาสนาเข้ามาประเดประดังเข้ามา ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีสัญญาณ ท่านจะได้อะไรมานะครับ หรือว่าได้วัตถุมงคลอะไรมา จะเกิดสัญญาณมงคลเกิดขึ้น สังเกตในโชคชะตาเป็นหมอดูให้ตัวเอง โชคชะตาช่วงนี้อาจจะร่ำรวยพลิกผันเปลี่ยนแปลงเป็นเศรษฐีเงินล้าน ดวงชะตามีการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี ท่านจะต้องสู้ไปเรื่อยๆ ท่านไม่มีสิทธิ์เลือกครับ ท่านควรที่จะต้องยืนหยัดต่อสู้ ไม่ต้องไปกราบขอร้องใครใดทั้งสิ้น ไม่ว่าท่านจะเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน ต่อให้ท่านเสียศักดิ์ศรีไปกราบขอร้อง มันก็ไม่ได้สิ่งที่ท่านต้องการ สู้เอาชีวิตต่อสู้อย่างเต็มเหนียว แต่ยังไงก็แล้วแต่โชคชะตาของท่านตกตำแหน่งบารมี บุญกุศลวาสนาอำนาจบารมี จะรับทรัพย์รวยโชคเป็นเศรษฐีเงินล้าน ใครจะมาดูถูกกลั่นแกล้งในโชคชะตาบอกได้เลยว่าท่านกำลังคิดผิด ขอทำนายว่าดวงชะตาเกิดความมั่นคงทางด้านเรื่องจิตใจ ได้รับคำแนะนำทางด้านเรื่องการเงิน ท่านจะมีความมั่งคั่ง มั่นคงและก้าวหน้า เป็นคนที่ทะเยอทะยาน เป็นคนที่ชอบฝึกฝนตนเอง ช่วงชะตาช่วงนี้ความสามารถการทำธุรกิจ จะหนุนนำดวงชะตาท่านทำให้ประสบความสำเร็จร่ำรวยเป็นเศรษฐีร้อยล้าน สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน รวยๆๆต่อแต่นี้ไป